สวัสดีครับน้องๆ <coughs> น้องๆเห็นชุดตัวละครของพี่ไหมรู้ไหมว่าชุดนี้พี่หมดไปเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูว่าพี่หมดไปเท่าไหร่ เห็นไหมโคตรเท่หุ่นกระบอกไม้แห่งจิตวิญญาณ ดูเปอร์เซ็นต์ พี่สุ่มไปแค่10ใบ พี่สุ่มเล่นๆแต่เอ้ยแบบ เฮ้ย มันได้จริงๆ10ใบ เกินไปเป้าเจม เฮ้ยดูดิโคตรเท่ดูนี่มันมีอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็ดน้อยเหรอแม่งโคตรเท่บอกเลยหุ่นกระบอก โอเคน้องๆมันมีลูกแคนคนนึงครับเขาอยากเทสที่ปรึกษาอยากลองเทสที่ปรึกษาพี่ก็เลยโอเคเดี๋ยวจัดให้พอดีเลยพี่สุ่มตัวละครนี้ได้พอดีพี่จะเอาไปเทสที่ปรึกษาเลยละกันนะครับผมไปชมกัน
ครบกด
ครบอะไรวะเฮ้ยเปิดโปรเปล่าเนี่ย
อยู่เปิดอยู่
เฮ้ยเกินไปเปล่า
ตายแน่พี่
เมื่อกี้เท่าไหร่โอ้72โอ้เกินไปเปล่าวะ
เล่นกับเพื่อนอะเพื่อนมาหาผมโปรอะ
จริงเปล่า
ไงต่อ
แค่นั้นแหละ กดเดิม4
ต้อง
เบิ่ม
บอกโคตรไกล
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
เอ้า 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 <laughs> เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
ดู
ดูดิดูด้วยขึมด้วยเอ้ยอย่าว่า ไอ้มันส่งมาที่ปรึกษาหน่อย
นี้
แต่เองก็มีความพยายามนะ อะไรเปิดโปร 100% เกินไปเปล่า
วัว 100% 100% ยังดี สาจะไปเทสตั้งนานแล้ว
Yeah, let's go.
อุ้ย
สเต็ปกระโดดยิง
อุ้ย <laughs>
สเต็ปกระโดดยิงมา
เอาว่าเก่งว่า เบม
ก็ไม่ เลือดออกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาเถาะมาเถาะ โอ้อะไรอะหลังไอวอลอะโอ้โหอะไรอะเบม มาดิมาดิมาดิ
บอกว่าเลือดออกโอ้
ได้ถ้าเองอะพี่ไว้ใจเองอยู่แล้วแหละ
เห็นไหมผมเป็นคนดี
พี่ไม่ไว้ใจผมเนี่ย พี่ไม่ไว้ใจผมนะ
ไว้ใจ
แต่ผมไม่ไว้ใจพี่แค่นั้นแหละ ไม่ ผมไม่ค่อยเล่น
พี่มีลูกซองควงวะ
อะไร
ขอ ซองควง ลูกซองยาวไหม
ไม่เอากูไม่เล่น กูปืนเดียวก็คุ้มแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ย
เขาบอกว่าเอา
พันยาก่อน เฮ้ย
ใส่เม็ดเดียวเม็ดเดียว
มาเถาะมาเถาะมา เล่นเนี่ยมาเถาะมาเถ
Girl, you got me shook from the way your body looks.
าะ มาเถาะมาเถาะ
Got me riding hooks, got me feeling like a rook.
อะไรอะ
I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mind.
ไหวเปล่า
พี่ว่าผมขอเป็นหัวหน้าแคนได้ปะ
ฮะ
อ่าได้เราวันนี้ช่องพี่เป็นของผมแล้วนะ ผมพัฒนาต่ออีกพวกนี้แสนซับแน่นอน
เจ็บเลยที่ชีวิตไม่วิ่งเลยเนี่ย
เอ้ยเราต้องมีความพร้อมดิ เอาแป้งไปเอาแป้งมาทา
พี่โอ๊ต พี่วุฒิ
ว่า
เออแข้งซ้าย
อยากได้ยศอันนั้นน่ะยศสูงสุดอะ
เอาไปทำไมวะ เฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ย เฮ้ย
ไม่ผม
ขอ
โอ้ เคยไปเทสนะ
เมื่อวานผม test ไปอะ ตอนเขา stream เลย
จริงเหรอ
ผมโดนเขา 7-1อะ
มันโหดเหรอวะ
ตึงตึงมาก
ตึงแค่ไหนเชียว
พี่ลองไปผมเชื่อพี่ทำได้ผมเชื่อผม
You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough.
ดูคอมพี่โปอ่ะ
เฮ้ยล็อกโปยเหรอเฮ้ย
ไม่ใช่เนี่ยดูคอมดิคอมมันไม่มีความเจ็บเลยแค่หลากอ่ะ นี่นิ้ว
โอ้ยตัวละครนี้ดี น้องๆอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผม พี่สุ่มแค่10 ใบเองนะ
อืม
โอ้ดูพี่เล่นดิเล่นพี่เลยอ่ะดูดิแต่ไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
ป่ะ
พี่วุฒิโปรไม่รู้อ่ะ
นะครับ
ตา
โอ้พี่พุทธโปพี่ว่างั้นแหละเฮ้ยดูไอ้บอลพี่พุทธพี่หัวร้อน เฮ้ยแต่
ไม่แตกนะ
ใครนั่นเหรอพี่ใครมีบัตรบ้างยืมหน่อย
เบม เบม
แล้วนึง
เบม
วีแม็ก
เบม เบมโหระยะนี้แบบไม่พลาดเลยเนี่ยระยะเนี้ย
พูดเหมือนผม นี่เดี๋ยวเจอสเต็ปนี้ เฮ้ยเขาหัว74
ไม่เท่าไหร่นะ เฮ้ยยืนรอเหรอ
ไม่จะกระโดดยิง
ยืนรอเหรอฮะยืนรอเหรอ
ของพี่ตา
เลย
พี่ตา
มา
ถ้าพี่ชนะตานี้ใช่ป่ะพี่ต้อง ไป test อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผม ส่งลูกพี่ผมไป test
โอ้สแนปผม
ไม่ได้สแนปมาดิ ดูเองดิเออ
ใครก็ได้ใช้ พี่วุฒิใช้
แป๊บนึง ไม่ต้องหรอก
เดียวเองนะ เม็ดเดียวเองนะ
โคตรเก่งอ่ะ
ตาตึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่
เดียวเองนะ
เอาดู
แม่ง ไม่ไหววะไป
มา
อะไรวะ
6-2แล้วนะแป๊บเดียวเอง
ใช่เหรอ6-2เหรอ
สกอร์ที่แล้วก็6-2แม่งไม่ขึ้นเลยวะพี่เล่นไม่ขึ้นเลยวะพักเนี้ย ไม่ไหวจริงๆวะไปพี่ต้องใส่พี่ต้องเลิกเล่นละ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงปืนแปลกๆนะเราอะ แบบนี้ก็ไม่เอา แบบนี้ก็ไม่เอานะ <laughs> มาดิ
ปล่อยละลองกินตอนนี้ลองฟันเล่นละ
เบม จะ70ไม่ได้นะตะนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปั๊มยาแป๊บ
อะไรอ่ะตะเอ้ย
วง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 
เบม
อุ้ย
เอายาเปล่าเอายาเปล่าเอายาเปล่า
อ๋อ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 อย่ายิงนะอย่ายิงนะเหลือ12
ยากูอยู่ไหนวะโอเค
เอ้ยเร็วเร็วเดี๋ยววงมันมา
โอ้อะไรวะโอ้คนเหลี่ยมแต่เล่นตัวนี้ยังโหดว่ะ มันเป็นเพราะชุดนะเนี่ย
อัดตัวได้ว่าเหลือ12
เบม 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 เฮ้ยอะไรอ่ะ
ร้อยเดียวเอง ไปเลยปะ สอง โอ้เอาที่ปรึกษามาปรึกษา